สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับล้วงแคะแกะเกา by Plshop นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ รีวิววิธีการประกอบ แบตเตอรี่ ใส่กับรถยนต์นะครับเอามาใช้กับรถยนต์นะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสั่งของมาครบหมดละนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดนิดนึงก็คือว่า ผมดันไปสั่งแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ อีกไซส์หนึ่งนะครับซึ่งไซส์นั้นน่ะเนี่ยมันความหนาเนี่ยมันเป็นขนาด สี่จุดแปด เซนนะครับปรากฏว่าไอ้กล่องที่สั่งมาเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะครับสี่ก้อนเนี่ยมันใส่ไม่ได้มันใส่ได้แค่ประมาณสามก้อนเต็มที่นะครับเพราะว่าก้อนมันหนานะครับแล้ว แพ็คเอ่อเคสของ แบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยนะครับ มัน ไซส์นี้เป็นไซส์ที่จากที่ผม search ดูเนี่ยมันเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะฮะไซส์เจ็ดสิบนะครับ นะฮะก็ไซส์เจ็ดสิบนี่ถ้าเกิดผมวัดเทียบกับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่น้ำนะฮะเท่ากับลูกร้อยแอมป์นะฮะลูกนี้นะครับที่ผมเทียบดูกับที่ผมใช้ในรถ Hyundai เอช วัน นะครับ นะพอดีแบตเตอรี่มันเสื่อมนะครับตอนนี้ก็เลยเอ่อได้ทำการ balance แบต อยู่นะครับด้วย switching นะครับโมสองตัวนะครับตัวละยี่สิบแอมป์เป็นสี่สิบแอมป์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ตอนนี้ระหว่างที่เรารอ เออว่ามันจะต้องทำเสร็จไปตั้งแต่เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับอันนี้ก็เอ่อได้คืนของแล้วก็สั่งแบตมาใหม่นะครับให้ไซส์มันถูกต้องก็กลายเป็นว่าผมได้สั่ง สินค้าทั้งหมดเนี่ย เอ่ออุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมาจากร้าน เดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น เคสแบตนะครับ นะฮะตัวนี้น่าจะอยู่ที่ราคาที่ห้าร้อยสี่สิบบาทนะฮะผมได้เอามาทำการ เจาะ ช่องนะครับ ใส่ วัดโวลต์วัดวัดโวลต์นะครับของแต่ละเซลล์นะครับอันนี้ผมก็ใช้พลาสติก นะฮะ ปิดข้างนอกนะปิดด้านนอกนะฮะด้านบนนะครับแล้วก็ซีล ด้วย กาวนะครับซีลด้วยกาวผมใช้กาว กาวใช้กาวกระป๋องนะครับ ไม่รู้เพื่อนสมาชิกแล้วแต่ใช้ซิลิน่าจะใช้ซิลิโคนก็ได้นะครับผมก็ลองใช้ ตัวนี้ดูนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ ภายในก็จะ ทำเป็นแบบนี้นะครับ ต่อสายออกมาระหว่างรอ การ ชาร์จ balance แบตก่อนนะครับ โอเคนะฮะ สิ่งต่อไปก็คือ เป็น บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส ตัวนี้ กระแสต่อเนื่องนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์นะครับ ทางร้าน เขียนไว้ว่านะฮะ peak นะฮะ หกร้อย แอมป์นะครับ peak หกร้อย แอมป์ก็น่าจะ พอกับ พออยู่แล้วผมคิดว่าพออยู่แล้วนะฮะ พออยู่แล้วกับการสตาร์ทรถคนเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ โอเค แต่ว่าผมได้ search กับ ร้านบางร้านนะครับ หลายๆร้านบางทีก็เขียนว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ peak หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ แต่อันนี้ทางร้าน เขียนไว้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ peak หกร้อย นะครับ ผมไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ดูตัวใครมันมันค่อนข้างที่จะเหมือนกันมากเลยนะครับ อันนี้ รุ่นนี้จะไม่มีสายมานะครับ อันนี้ผมได้ทำการ บัดกรีสายรอไว้แล้วนะฮะ ใช้สาย ทองทองแดงนะฮะ สิบสอง square mil สามเส้นนะครับ สายเนี่ยผมซื้อมาจากอีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นสายทองแดงแท้นะครับ สายทองแดงแท้ สิบสอง square mil นะครับ ผมสั่งมาหนึ่งเมตรนะครับ แล้วเอามาตัดรวมๆกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้ก็คือการต่อ การต่อตัว บี เอ็ม เอส นะฮะเขาจะมีเขาจะมีคู่มือมาให้ นะครับ นี่วิธีการต่อ บี เอ็ม เอส นะครับ ต่อวิธีต่อการต่อ บี เอ็ม เอส นะครับ จริงมันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดคนเอ่อเคยต่อ นะครับ นะครับ บี เอ็ม เอส นี่ก็คือ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวผม อ่ะด้านนี้นะครับ ด้านนี้เขาเรียก B ลบนะครับ B ลบนะครับ เรา ไปต่อเข้ากับเนี่ยทางนี้เขาบอกนะครับ ไปต่อเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับขั้วลบนะด้านขั้วลบที่เราอนุกรมกันแล้วให้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับเนี่ยตามตามภาพนี้เลยนะครับ ส่วนด้านด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็เอาไปเข้ากับขั้วลบของฝานะฮะที่ออกไปใช้งานนะครับนะฮะแล้วด้านนี้จะเป็น P ลบนะครับนะฮะส่วน B บวกนะครับ บวกแบตนะครับ ก็ต่อออกมาเลยนะครับ เราต่อออกมาจากแบตเตอรี่เลยนะครับนะฮะออกมาเข้ากับอันนี้เลยนะครับ ส่วนสาย balance นะไอ้สายสายเนี่ยครับ สายตัวนี้นะครับ สายเช็คเซลล์ของแบตแต่แต่ละแต่ละเส้นนะครับ ก็ ถ้าตามนี้นะครับ สายดำนะครับ ด้านซ้ายสุดนะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึงมันจะเหมือนกันปกติสายดำมันจะมันจะเริ่มที่ขั้วลบของแบต นะครับ อันนี้เขาเขียนว่า อ่ะนะครับสายดำ สายดำก็คือเส้นทางซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับ เข้ากับตัวนี้เลยนะครับ เข้ากับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ จุดนี้เดียวกัน จุดเดียวกันนะครับ คือจุดเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันต่อถึงกันเห็นไหมครับนะฮะส่วน สายที่สองก็คือ เป็นสายสี อันนี้คือสีอะไรเอ่ย สีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็ต่อที่ ขั้วบวก ของเซลล์นี้นะครับ ตามภาพนะฮะขั้วบวกของเซลล์นี้นะครับ นะฮะอันนี้เห็นไหมสายสีดำนะฮะ สายที่สองก็คือเป็น เป็น B บี หนึ่ง นะครับ ก็ต่อขั้วบวกของเซลล์นี้นะครับ เซลล์ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็สายที่สองก็ไล่ไปเลยครับขั้วบวกนะฮะ สายที่สามก็ขั้วบวกนะฮะ พอสายที่สี่ ก็ จะเป็น ขั้วบวก แบตนะครับ นะก็จะเป็นสายเช็คโวลต์ก็จะเป็นบวกนี้นะครับหนึ่ง สองเราจะเอาอันนี้เทียบกาวก่อนนะครับ เทียบขั้วลบก่อนนะฮะ แล้วก็ B บวก บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็ บี สี่ นะครับ นะฮะก็มี นี่ฮะ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็สีแดงเป็น บี สี่ ก็คือลง ลงที่ขั้วบวกนะครับขั้วบวกนะฮะก็สอง สองอันนี้จะวัดได้สิบสองโวลต์นะครับ สิบสองหรือสิบสี่ประมาณสิบสี่โวลต์ถ้าแบตเต็ม นะครับ ส่วนเดี๋ยวผม Active Balance ผมเพิ่งจะสั่งมานะครับเอาผมจะต้อง สั่งมาทีหลังนะฮะของยังไม่มาเอาไว้เดี๋ยวค่อยมาต่อเพิ่มเอานะครับ ส่วนตัวนี้ อ่าอันนี้ เคสนี่มันใส่ได้นะฮะอันนี้เคสอันนี้เขาจะมี คู่มือแล้วก็ผมจะมี อ่า ฉนวนนะครับชาวฉนวน นะไว้ลองแล้วก็เขาจะมีอันนี้มาให้อันนี้สั่ง อันนี้สั่งนะครับไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีไม่ได้แถมมาให้นะครับ ส่วนนี้อันนี้แถมมาให้กับกับเคสนะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะอันนี้นะฮะ เทปใยสับปะรดนะฮะ อันนี้เอาไว้ พัน พันรอบแบตเตอรี่แพ็คแบตเตอรี่นะฮะให้ไม่ให้ไม่ ไม่มันไม่บวมออกนะครับ แล้วก็มีอีกอันก็คือเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยนะฮะเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่ะนี่ นะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแอมป์นะครับ สามจุดสอง โวลต์เป็นแบตลิเธียม นะครับ นี่นะครับ ก็ละเก้าร้อยนะครับ แล้วก็ อ่าอันนี้ฉนวนกันความร้อนนะครับ แผ่น กว้าง สอง เมตร ยาว ห้าสิบ เซนนะครับ แผ่นละ แปดสิบสาม บาท อ่าอันนี้เรามาดูเพิ่มเติมกัน นะครับ อันนี้ บี เอ็ม เอส นะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบทับหกร้อย นะครับ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ อันนี้เขาจะมีป้ายเหลืองเราสามารถใช้คูปองส่วนลดได้นะครับ แล้วก็ไปซื้อในช่วง วันอังคาร หรือวันที่ สิบห้า วันที่สองวันวันต้นเดือนของแต่ละเดือนก็ได้นะครับ มันก็จะลดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าอยากได้คอยคืนก็จะอาจจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถือว่าผมลดเลยนะฮะ ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็อันนี้กระดาษ ฉนวนนะฮะ แล้วก็เทปใยสับปะรดนะครับ มีอะไรกัน นะครับ ส่วน อันนี้ของทางร้านนะครับ เป็น switching mode นะฮะ ปรับโวลต์ตั้งแต่ สามจุดสาม โวลต์ขึ้นไปนะฮะ มีหลายรุ่นนะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยว ผมแพ็ค รอ balance charge เสร็จแล้ว แล้วมาแพ็คเรียบร้อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูอีกที แล้วก็ ไป ทดลองกับรถให้ดูว่ามันชาร์จ โอเคไหมนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง ครับ ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ประกอบ ชาร์จ balance แล้วก็ ประกอบแบตเตอรี่แพ็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใส่ บี เอ็ม เอส นะฮะ บี เอ็ม เอส นี่ใส่แล้วผมใช้ วายสายสามเส้นนะครับนะฮะ ด้าน P ลบนะครับออกมาไปใช้งานสามเส้นนะฮะ สายเบอร์สิบสองนะฮะ สายทองแดง นะฮะ ทองแดงแท้เบอร์สิบสองนะฮะ แล้วก็ ขาออกขาไปแบตขั้วลบแบตนะครับ ก็เป็น เส้นขนาดเดียวกันครับ เบอร์สิบสองขนาดเหมือนกันนะครับ ก็คือผมสั่งมาหนึ่งเมตรนะครับ แล้วผมก็เอามาแบ่งกันแบ่งใช้นะครับ อันนี้ก็คือสามเส้นสามเส้น แล้วก็ ขั้วบวกอีกสามเส้นนะครับ ตอนนี้ก็คือ สายต่อ บี เอ็ม เอส B ลบนะครับ แล้วก็ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ นะครับ โอเคนะครับ แล้วผมก็มีใส่ตอนนี้ก็คือจะเป็นสายแพรสำหรับ วัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์ที่ ที่ตัวนี้นะครับนะครับเนี่ยผมก็ต่อออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ โอเค แล้วก็ เรื่องของกล่องผมก็จะบุฉนวนกันความร้อนนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ ตัวการแพ็คของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ผมแพ็คด้วย ใช้ใช้ กาวสองหน้าแปะ ยึด แบตเตอรี่ ทั้งสี่ลูกนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ เทป ใยสับปะรดนะครับ พันนะครับ พัน สาม สามช่วงนะครับนะฮะ ไม่ให้มัน เอ่อ ปล่องออกมานะครับ แล้วก็ เอ่อ ใช้ฉนวนกระดาษฉนวนกันความร้อนอีก ชั้นหนึ่งนะครับนะฮะก็กันความร้อนเข้าไปที่ตัวแบตแล้วก็กันที่กล่องก็กันอีกชั้นหนึ่งนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาวัดค่า ซี ซี เอ นะฮะ กันดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราวัดตรงนี้ก่อนนะครับวัดที่ไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส นะครับ ที่ขั้วแบตเลย อันนี้เป็นแบต แบตลิเธียมนะฮะ ฟอสเฟตนะครับ โอเค นะครับ คีบที่หัวเลยนะครับ วัดโวลต์ได้ เท่าไหร่อ่ะ สิบสามจุด เก้า นะครับ เดี๋ยว อ่า สิบสามจุดเก้า นะครับ ผมเทส ดูค่า ซี ดี เอ ก่อนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ได้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ แอมป์นะครับ ค่า ซี ดี เอ นะครับ ความต้านทาน หนึ่งจุดเก้าสี่ มิลลิโอห์ม นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดู วัดหลังวัด ที่ เวลา หลัง บี เอ็ม เอส นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดทีละเส้นก่อนให้ดูทีละเส้นก่อนนะครับ ว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราใช้สายเส้นไม่ใหญ่พอนะครับ อ่ะ โอเค ผมวัดให้ดูทีละเส้นนะครับ นะครับ ได้ แปดร้อยแปดสิบห้า ซี ดี เอ นะครับ ความต้านทาน สาม สามจุดสามเก้า โอห์มนะครับ มิลลิโอห์ม โอเค เดี๋ยวเรามาดู เรามาคีบ เพิ่ม เพิ่มนะครับ เพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะครับ ลำบากหน่อย มือเดียว อึ๊บ อ่ะ อ่าเดี๋ยวจะเพิ่มนะฮะเมื่อกี้จากแปดร้อยกว่านะเพิ่มเป็น หนึ่งพันสี่สิบ นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับสายที่เราต่อออกมาด้วยนะครับว่า สายที่เราต่อออกมาเนี่ย มันใหญ่พอไหมนะครับ ถ้ามันใหญ่พอมันก็จะสามารถนำกระแสได้เต็มที่นะครับ ถ้าเราใช้เล็กเกินไปมันก็จะ ทำให้การนำกระแสได้ไม่เต็มที่นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้วัดที่สามเส้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ซี ซี เอ นะครับ เพราะฉะนั้นคือ สาย ที่ออกมาใช้เนี่ยมีผลนะครับ ขนาดของสายนะครับ ว่าเราจะรีดกระแสออกมาได้เยอะขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอามาแพ็ค ใส่ กล่องแล้วนะครับ ส่วนเอ่อ อะไรตัว Active Balance เดี๋ยวไม่ของยังไม่มานะครับ ผมขอเอา แบตเตอรี่ไปใช้กับรถก่อนนะครับ เพราะว่ารถไม่ได้ใช้งานหลายวันนะเดี๋ยวเรากลับมา ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอ ใส่ ตัวกล่องก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
สนุกไปกับคุณ คือเอาจริงๆ พอมันแปลมา อืม มันก็จะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ
คือถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษมา
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมาจะจะช่วยจะช่วยแปลให้ได้ พอดีมันแปลเป็นไทยมาแล้วก็เลย งงๆหน่อย แต่ก็ลักษณะน่าจะข่มขู่แล้วคงจะส่งเสียงส่งคลิปซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแต่คงไม่ใช่เรื่องเรื่องดีอะ
อ่าเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วผมจะเทสให้ดูนะครับ
ที่ว่าจะส่งไปข่มขู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เกี่ยวกับธุรกิจ ทีนี้แอนก็เลยทักกลับไปว่า
ปิดฝาเลย
แล้วคุณเป็นอะไรกับเขาถึงยุ่งวุ่นวายกับเขา ถ้าไม่หยุดฉันจะบอกเมียคุณนะ
แล้วก็ปิดฝา ไงนี่
แล้วก็บอก
<laughs> อันนี้ต้องซีลด้วยนะครับ
บีก็ส่งกลับมาเป็นภาษาอังกฤษ You will give you see you like to see and I like to Taiwan police super know about the lady ถ้าให้แปลความหมายสรุปเอาจริง
เดี๋ยว เราไปทดลอง กับ ที่รถ ก่อนนะครับ ถึงจะซีล เพราะว่าเดี๋ยวมันเปิดเปิดยากนะครับ
บีก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งเหมือนกัน แต่ลักษณะก็คือพูดว่า รอดูได้เลย
นะครับ
เดี๋ยวคอยดูเลย ฉันเนี่ยอยากให้ตำรวจ
เห็นไหม
ยศสูงๆของไต้หวันนั้นได้รู้เกี่ยวกับไมค์
จับนี่ไว้หน่อย จับนี้ กดไว้
บีก็เลย ถามกลับไปว่า คุณจะทำอะไร ทำเลยดิ เท่านั้นแหละ โอ้โห บีก็ส่งกลับมาบอกว่า
พันสี่สิบเก้านะครับที่ขั้ว
คลิป
ที่ขั้วแบตด้านนอกนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงพอดีมันมืดแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
คลิปโป๊อะ คลิปโป๊ภาพโป๊ บุหรี่เดี๋ยวเจอแน่
ไปเทสที่รถให้ดูอีกอีกทีหนึ่ง
ไปมีอะไรกับใคร
มืดๆนี้เรามาลองเลยดีกว่า อ่ะ อันนี้กับ รถ Hyundai เอช วัน นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลอง อึ๊บ เบากว่า แบตน้ำเยอะ แบตน้ำนี่ยกกันไม่ไหวเลย อึ๊บ อึ๊บ ดูสิ จะรอดไหม แต่มันตั้งพัน กว่า ซี ซี เอ นะ อ่า ไขล็อกก่อน โอ้ยตกใจ ตกใจเลยแหม มันทำกับเราได้นะ แบตเตอรี่ เสียงดังดีจัง มือกล้องตากล้องก็ตกใจพลอยตกใจไปด้วยใช่ไหม มา ถ่ายอยู่ตรงนั้นแหละ
ฮะ
ถ่ายอยู่ตรงนั้นแหละ
ได้เหรอ
เอออยู่ตรงนั้นแหละ
กลัวอยู่นะ
ฮะ
กลัวอยู่
ถ่ายเสียงเครื่องอะไรถ่ายที่เครื่องอะไร ครับหลังจากทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับวันนี้ก็กลางวันนะฮะ ประมาณเที่ยง นะฮะทิ้งไว้ในรถแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู วัดค่า ซี ซี เอ กันนะครับแล้วก็มาลองสตาร์ทกันดู อึ๊บ เดี๋ยวมาลองวัดค่า ซี ซี เอ ดูนะครับ มันจะหายไปไหม ตกไปเท่าไหร่ อืม คีบยากนะ ครับตอนนี้แบตเตอรี่ สิบสามจุดสองเก้า นะครับ ค่า ซี ดี เอ ก็ยังอยู่ที่พันขึ้นนะครับ ประมาณเมื่อคืน นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สตาร์ทเป็นยังไงบ้าง น่าจะสบายนะ เพราะว่ามันเท่าเมื่อคืน ครับ ชึ่ง โอ้โห โอเคเลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง ดับเครื่องนะครับ สตาร์ท โอ้ แรงดีครับผม ถือว่า ผ่านนะครับ โอเค น่าจะใช้กันยาวๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เผื่อมี เอ่อ ข่าวสารดีๆนะฮะ ทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนได้รับชมนะครับผม
ความว่าธรรมชาติสวยงามเสมอ
เอ่อ คลิปนี้ขอล้วงแคะแกะเกา by Plshop ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืม
เห็นไหมนี่